รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดและรองประธานสภาเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมพิธีฌาปนกิจศพนางชุมศรีกรณปกรณ์บุพการีประธานแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลค่ะ
ที่บริเวณสุสานหลวงเขตเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายธีรยุทธฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดและนายณัฐพงศ์สุนทรวงศ์รองประธานสภาเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมในพิธีฌาปนกิจศพนางชุมศรีกรณปกรณ์บุพการีของนายสมศักดิ์ ควีรัตน์ประธานแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลและนางยุพิน ควีรัตน์เจ้าของกิจการน้ำดื่มพร้อมซึ่งมีผู้ทรงคุณวุฒิร่วมพิธีในครั้งนี้อย่างมากมายเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อแสดงความไว้อาลัยแก่นางชุมศรีกรณปกรณ์ภายในงานมีการนั่งเว้นระยะห่างและการตรวจคัดกรองใช้แอลกอฮอล์ล้างมือก่อนเข้าไปยังบริเวณในการทำพิธีฌาปนกิจศพเพื่อปฏิบัติตามกฎและการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยก่อนการเริ่มพิธีฌาปนกิจศพนางชุมศรีกรณปกรณ์ทางครอบครัวกรณปกรณ์ได้มอบทุนให้กับหน่วยงานสาธารณกุศลจำนวน 26 หน่วยงานด้วยกันนางชุมศรีกรณปกรณ์เกิดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2475 ที่กรุงเทพมหานครสมรสกับนายโชคชัยกรณปกรณ์มีบุตรชาย 4 คน หญิง 2 คน หนึ่งในนั้นคือนางยุพิน ควีรัตน์ภรรยาของนายสมศักดิ์ ควีรัตน์ ประธานแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล และในปีพุทธศักราช 2541 ได้ย้ายเข้ามาอยู่กับนางยุพิน ควีรัตน์บุตรสาวคนโตที่อำเภอแม่สอดเป็นสังคมใหม่ที่อบอุ่นต่อมาเมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาในช่วงสุดท้ายของชีวิตมีอาการตัวร้อนรับอาหารได้น้อยผิดปกติจึงเข้ารับการรักษาตัวที่ห้อง ICU ของโรงพยาบาลแม่สอดและได้รับการรักษาดูแลอย่างดีจบจนวันเสาร์ที่ 18 เมษายนได้จากไปอย่างสงบในเวลา 2:25 น.สิริอายุได้ 91 ปี